ครับเพื่อนๆ FC ตอนนี้นะครับแอดอยู่ย่านชุมทางหนองปลาดุกนะครับ ย่านที่กำลังจะมีความวุ่นวายนะครับในการบดอัดนะครับ ทางหลีกของชุมทางหนองปลาดุกนะครับ ตอนนี้กำลังบดอัดกันทำงานกันอย่างขมักเขม้นเลยนะครับ ในขณะที่ขบวนต้นทางชุมทางหาดใหญ่ ปลายทางกรุงเทพนะครับกำลังจะผ่านนะครับ ที่ชุมทางหนองปลาดุกนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าทำขบวนโดยอะไรนะครับ มาแล้วนะครับด่วนพิเศษทักษิณารัฐที่
32
ต้นทางชุมทางหาดใหญ่ปลายทางกรุงเทพนะครับ ตัวนี้เป็นเครื่องยนต์ KTA นะครับ หลังจากที่รถ stage เทอร์โบลงแล้วนะครับ KTA 50L นะครับ เครื่องยนต์ 2,500 แรงม้านะครับ มาแล้วครับมาอย่างนิ่มๆเลยนะครับ ด่วนพิเศษทักษิณารัฐที่ 31 นะครับ ต้นทางชุมทางหาดใหญ่ไปทางกรุงเทพนะครับทำขบวนโดย 4511 นะครับ Hitachi 4511 นะครับ หลังจากที่รถ stage เทอร์โบลงนะครับ เครื่องยนต์ก็จะไปตรงกับรหัสของ GEA นะครับสำหรับ Hitachi จากประเทศญี่ปุ่นนะครับ 4511 นะครับทำขบวนด่วนพิเศษทักษิณารัฐที่32 ครับ ผ่านไปแล้วนะครับด่วนพิเศษทักษิณารัฐที่ 32 นะครับ ผ่านไปแล้วนะครับ
สำหรับตัวนี้นะครับเป็นรุ่น HID นะครับ รุ่น 8FA 36C นะครับ
ฝากเพื่อนๆนะครับ กดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยนะครับ